มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับมื้อนี้วันพุธที่ 11 มิถุนายนพบกับ ผมกิตติสิงหาปัตย์พ่อกันสดๆมื้อนี้กับหมอแพทย์ครับ
อ๋อค่ะหมอแพทย์ค่ะแพทย์หญิงปรัชวีแสงชาติค่ะอย่าลืมค่ะเวลาตุ่มเวลาโฮม 5:30หอด6
ครับ ครับ
โมงแลงมาพอกับเฮาสองคนคู่มือค่ะจันทร์ถึงศุกร์
ครับ ครับ ก็แน่นอนนะครับเป็นเรื่องเล่าดีๆ
ค่ะ
พี่น้องเบิงตุ้มโฮมมีแต่เรื่องเล่าที่พี่น้องสิบ่เครียดนะครับได้ทั้งความรู้ความสนุกสนาน
ประโยชน์ที่สำคัญเลยค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงท้ายนี่มีประโยชน์เป็นเรื่องอย่างมือนี่หมอแพทย์
ช่วงท้ายเลยนะเป็นโรคที่ผู้ชายมักเป็น
ครับ ครับ
เกา
เก๋า
โรคเจ็บโรคปวด ที่นำไปสู่บางคนไปซื้อยานั่นยานี่มากินซึ่งมันเป็น
เป็นกันหลายครับโรคเก้าเดี๋ยวต้องมาเบิ่งนะครับแต่ว่า
กัน ค่ะ กินกินอยู่จังได
ครับ
อยู่แบบใดดูแลตัวเองแบบใดค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเรื่องของ อยู่แม่ฮ่องสอนเพิ่นมีกิจกรรม
ค่ะ
ทำบุญตักบาตรบนสะพานไม้
อืม
ที่เรียกว่าสะพานสู้ตองเป้อันนี้ก็เป็นชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดแม่ฮ่องสอนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
ถ้าจากแม่ฮ่องสอนหมอแพทย์ก็มีแนวดีๆอยู่เลยไอ้
ครับ ครับ
อยู่เลยมือช่วงนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่เขาจัดให้โดดเด่นเพิ่มขึ้นมีการแสดงแสงสีเสียงอยู่ลานพญานาคโอ้ต้องบอกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวเขามาได้เที่ยวหลายอย่างเลยสิเที่ยวแบบใดแสงสีเสียงแบบใดอย่าพลาดค่ะ
ครับ ครับ ครับอยู่มหาสารคามมือนี้สิพาไปเบิ่งการใส่ กีน้อยกีเล็ก
กีตำ กีน้อยๆมาตำพา
เอากีตำหูกนี่ละ
ตำฮูกอ๋อค่ะ
แต่ว่านี่มันเป็นกีน้อยๆเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นผ้าพันคอเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
การเอากีน้อยมันก็พอดี
ก็ได้พาน้อยๆพอดี
ก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ
สิ่งที่เอามาซอยให้ชุมชนได้มีงานดีๆนะครับให้ชุมชนได้มีรายได้
ค่ะ
นะครับเป็นการเอางานวิจัยที่เฮ็ดที่เบิ่งแล้วว่าดีเนี่ยเอามาให้ชุมชนนะครับหมอแพทย์
ค่ะ ห้ามพลาดสักเรื่องเลย
ครับครับแต่ว่าเรื่องทุเรียนกับยังบ่เบิดหมอแพทย์เพราะว่า
นั่นนะ
เขาเห็นแต่โยมปลูกทุเรียน มื้อนี้เป็นพระครับเพิ่นเป็นพระอาจารย์อยู่
ค่ะเดี๋ยวบาทนี่ ค่ะ
วัดหม่องหนึ่ง
โอ้
โอ้ปลูกทุเรียนและสอนก็ให้ไทยบ้านไปเบิ่ง
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะครับอาการทุเรียนเนี่ยปลูกยากอยู่แล้วแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นกับผ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วจะสามารถปลูกทุเรียนจนออกลูกได้
สำเร็จว่าหันเถอะ
ครับก็เลย
เขาต้องติดตามครบทุกเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับมื้อนี้ชวนทุกคนไปร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรปฏิบัติธรรมอยู่สะพานสู้ตองเป้นะครับมีความอบอุ่นมีความเป็นสิริมงคลส่งเสริมชุมชน
ค่ะ
วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับพี่น้อง อยู่สะพานสู้ตองเป้นะครับ อยู่แม่ฮ่องสอนเพิ่นจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งมีพระภิกษุสามเณรประมาณ30รูปนะครับรับบิณฑบาตจากชาวบ้านนักท่องเที่ยว และเจ้าหน้าที่ของรัฐมาร่วมกันอย่างคึกคักเลยครับพี่น้องที่คุ้นๆนะครับสะพานหมองนี้ก็เป็นสะพานชื่อดัง
ค่ะ
ภายใต้โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนนะครับ ผู้ร่วมกิจกรรมก็ได้ร่วมปฏิบัติธรรมฟังธรรมเทศนาเจริญจิตภาวนาถวายเครื่องไทยธรรม สร้างบุญเสริมสิริมงคล
ค่ะ
และมีการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนอยู่วัดสมณารามนะครับเป็นการสร้างรายได้กับชุมชนนะครับ
สมณาราม ค่ะ
โครงการนี้ก็จัดขึ้นมาในแง่หนึ่งก็เป็นการส่งเสริมความมั่นคงในพระพุทธศาสนานะครับ มีการ ส่งเสริมสร้างความอบอุ่นให้กับชุมชนครอบครัวนำ ผ่านกิจกรรมเชื่อมโยงคนสามวัย
ค่ะ
พร้อมกับอนุรักษ์วัฒนธรรมการแต่งกายผ้าไทยที่หลากหลายของจังหวัดนะครับ กิจกรรมที่จัดขึ้นทั้งหมด6เทือนะครับตั้งแต่มิถุนายนถึงกรกฎาคม
ค่ะ
เปิดโอกาสให้ประชาชนนักท่องเที่ยวก็เข้าร่วมแบบนี้แหละครับ นะครับ ก็ยังมีเดือนกรกฎาคมอีก
ก็ยังทันอยู่ก็ยังทันค่ะ
ท่านอยู่ครับท่านอยู่ครับก็จัด6เทือครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ใดตั้งใจสิไปกะล็อกคิวไว้กรกฎาคมมาต่อกันอยู่เมืองเลยได้บัดนี้
ครับ ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวต้องบอกว่าเลยนี่เป็นหม่องเที่ยวแต่รอบนี้เพิ่นจัดแสงสีเสียงใหญ่เพื่อ
ครับ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ชุมชนสิม่วนซื่นแบบใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะอ้ายเพิ่นเฮ็ดอยู่ลานพญานาคปู่ไหลคำมา
ครับ
อยู่กลางสวนสาธารณะกุดปองอยู่เลยเนี่ยล่ะค่ะเห็นบ่อ้ายมันสิมีแสงสีเสียงแล้วก็กิจกรรมสุดสร้างสรรค์ในงานเพิ่นชื่อว่าสีสันเมืองเลย
ครับ ครับ
ซึ่งไฮไลท์ของงานจุดเด่นเลยมันจะมีแลนด์มาร์ค
ครับ
แลนด์มาร์คดังของเลยมีผู้อย่างเนี่ยอ้าย
ผู้กระดึง
แมนค่ะผู้ล้มโล
ผู้เรือ
ผู้หอ
นะ
ผู้บ่อบิดซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นแลนด์มาร์คถ่ายภาพเสมือนจริงคล้ายๆก็ไปอยู่หันเลยจังสิไหมค่ะมันก็เลยเฮ็ดได้คือจังได้ไปเที่ยวหลายหม่อง
ครับ
นอกจากนั้นมันมีจุดเช็คอิน เขาเรียกว่าหน้ากากสามผี
ครับครับ
อ๋อซึ่งก็สะท้อนอัตลักษณ์ของเมืองเลยพร้อมนี่ก็เป็นงานแสงสีเสียงที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวหลายนะคะ
โอ้
นอกจากที่มีหม่องถ่ายรูปเนาะเพิ่นกิจกรรมวัฒนธรรมพร้อมด้วยค่ะเป็นการแสดงจากเยาวชน
ครับ
แล้วก็ DIY หน้ากากผีตาโขน
ครับ
สาธิตการเฮ็ดอาหารพื้นบ้านอาหารสุขภาพอาหารพวกฟิวชั่นต่างๆค่ะและที่สำคัญมีโซนแสดงหัตถกรรมผ้าไอ้พันไทยดำไทยพวนมงไทยเลยไอ้ก็ต้องบอกว่ามีสินค้าท้องถิ่นกว่า300ล้านค้าค่ะ
ครับ
ของกินของใช้เกษตรมีเบิด การจัดงานนี่เพิ่นก็ว่าเพื่อยกระดับวัฒนธรรมเลยเนี่ยล่ะค่ะแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้มาใส่เงินกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น
ครับ เรื่องหน้ากากนี่ก็เป็นอีหยังที่น่าสนใจของจังหวัดเลยหมอแพทย์เพราะว่าอีสานจังหวัดอื่นบ่มีหน้ากากนะมาดัง
ค่ะ อ่า
หน้ากากนี่มาเป็นเอกลักษณ์มาเป็นของดังอยู่ทางเมืองเลยเพิ่น
ค่ะ อ่า
นะครับ เรื่องผู้ล่มโล่เนี่ยเดี๋ยวคนบางคนไปทางพิษณุโลกจะคิดว่าเอ้ามันเป็นจังหวัดเลยได้ยังไงเพื่อผู้ล่มโลกมันเป็นเขต
ค่ะ มันไกลๆนั่นว่า ค่ะ
ที่ต่อกันระหว่างพิษณุโลกบางคนขึ้นไปทางจังหวัดเลยก็ได้
ค่ะ
ไปทางพิษณุโลกก็ได้
ค่ะ
นะมันก็บ่ได้ว่าเป็นของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
แต่ว่ามันเป็นเขต
เป็นเขตรอยต่
ค่ะ
อกันนะครับเด้อ
ค่ะเข้าใจ
เข้าไปสารคามครับ
ค่ะ
ไปเบิ่งกลุ่มท่อผ้าบ้านท่าตูม
ค่ะค่ะ
นะครับ เพิ่นใส่กีน้อยๆครับกีเล็กครับกีน้อยนี่นะครับต่อยอดผู้ปัญญา
กี่น้อยๆกี่เล็ก ค่ะ
สร้างผ้าพันข้อท่อมือสวยงาม สีก็ใส่สีธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสินค้าที่ออกจากชุมชน
อืม ค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้กับชุมชน อย่างดีเลยครับตอนนี้ครับ เนี่ยครับเห็นบ่ครับ
โอ้หน่อยอีหลีตัวละอาย
กีน้อยครับมันก็เป็นนี่แหละซื้อของเขาครับ กลุ่มทอผ้าชุมชนบ้านท่าตูมอำเภอเมืองมหาสารคามใช่ กี่น้อยกี่เล็กนี่แหละครับ
กี่น้อย
เป็นเรียกว่าเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ค่ะ
มาซอยท่อผ้าพันข้อจากไหมและกระฝ่าย ที่ย้อมโดยสีธรรมชาติ
ค่ะ
กีเล็กนี่นะครับ ซอยเหตุการณ์ท่อผ้ามีประสิทธิภาพ ใส่เวลาท่อประมาณ2 มือต่อผืน
อ่า
ผ้าพันข้อที่ผลิตออกมาได้ก็มีลวดลายสีสันสวยงามเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
และก็รักษาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเป็นสีธรรมชาติราคาขายอยู่ที่450 บาทนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้กีน้อยๆนี่ก็ใส่งานง่ายครับ เคลื่อนย้ายไปใส่ก็ได้นะครับสมาชิกในกลุ่ม
อืม
ก็ ใส่เวลาว่างนะครับให้เป็นประโยชน์สร้างรายได้เสริมให้ครอบครัวอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปนะครับ การใส่ กีเล็กหรือกีน้อยนี่นะครับ
กี่น้อยค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีครับของการเอางานวิจัยในมหาวิทยาลัย
อ๋อ
มาสร้างประโยชน์สร้างงานให้กับชุมชน
ค่ะ อ่า
พี่น้องที่บ่เคยเห็นกีใหญ่ๆนี่เอ๊ะที่คิดออกบ่น้อพี่น้องครับถ้ากีนี่กีต่อผ้านี่กีแล้วมันแค่นี้
จังสี่มันบ่ไอ
ถ้ากีใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้เลยว่างอย่างนี้
ล่ะที่ผู้เฒ่าคนเพชรตั้ง
แล้วนั่งอยู่นี่
ค่ะ
มันใหญ่อ่ะ
อ่า
มันต้องกว้างประมาณนี้
ค่ะก็ได้ผ่าพื้นใหญ่วานเถาะ
อันนี้มันแค่นี้ก็เรียกกี่เล็ก
ค่ะ อ่าเขาก็เรียกกีเล็กแค่นั้นเอง <laughs> ไปต่อเด้
<laughs> ครับ ครับ
หลังจากที่เข้าไปท่อผ่าพันคอกันหมอแพทย์สิพาไปปลูกพืชเป็นพืชเศรษฐกิจอยู่สงขลาไอ
ครับ ครับ
มะระจีน
ครับ
กลายเป็นพืชเศรษฐกิจเรียบร้อยแล้วตอนนี้ปลูกง่ายแถมบ่ได้ใส่สารเคมีอ้าวเดี๋ยวเป็นแบบใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ครับ
นี่ละค่ะ อยู่บางกลำจังหวัดสงขลาอ้าย
ครับ
เพิ่นปลูกมะระจีนลูกผสมนะคะอยู่พื้นที่ไร่เดียวเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
โดยวิธีการคือปลูกแบบบ่ใส่สาร บ่ใส่ทั้งเคมี แล้วก็บ่ใส่ยาฆ่าแมลงพร้อมเพิ่นควบคุมแมงอะค่ะ
ครับ
ด้วยเชื้อราแล้วก็ห่อผลมันแหมค่ะอ้าย
ครับ
ด้วยกระดาษนี่จังซี่ล่ะค่ะ กระดาษปลอดสารไหมค่ะเพื่อบ่ให้มีแมงวัน
ครับเนี่ย ครับ
แมงวันทองมากิน
แล้วก็ผิวก็งามครับ เวลาเอามาใส่เอามาเฮ็ดต้มจืดต้มหยังกันบ่ผิวมันงามครับ
มันก็งามเลยเนาะอ้ายเนาะ ค่ะ
ต้องถ้าบ่ฮอกะราคาบ่ดีครับ
มันก็สิมีแมงมาจ่อแม่นบ่ค่ะ
ครับ
การปลูกมะระนี่เพิ่นใส่น้ำแบบมินิสปริงเกอร์ค่ะหดน้ำมื้อละ2เทื่อเท่านั้นนะคะโอ้ยซ้ำนี่ผลผลิตก็โตไวได้คุณภาพพร้อมค่ะ
ครับ
หลังปลูก2เดือนก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้พร้อม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นอีกเดือนนึงเก็บได้อีกเทื่อนึง
ครับ
แล้วก็เรียบร้อยเลยค่ะ หน่วยหนึงก็สิเขาเรียกว่าผลผลิตหนักประมาณ1กิโล
ครับ ครับ
หน่วยหนึ่งกับโลหนึ่งค่ะไอ้
โอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ครับ
ลูกใหญ่นะแล้วก็ราคาขายกับบ่หน่อยเด้อค่ะไอ้หน่วยหนึ่งกับ30
ครับ
บาทถึง50 บาทแล้วแต่
โอ้
ตอนเก็บเนี่ยเพิ่นก็ไปเก็บตอนเช้าๆ7 โมงเช้าแบบนี้ค่ะ
ครับ
เพื่อตอนนั้นมันคุณภาพดีผลสวยเพิ่นว่าเด้
ครับ
รายได้เฉลี่ยของการขายได้อยู่มื้อละ800-900 บาท ซึ่งก็บอกว่าเพิ่นตั้งใจที่ขยายให้มันได้มากกว่านี้เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคง
ครับ ครับ
นะเห็นบ่อ้ายมะระจีนก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
อันนี้เป็น
ราคาดีรายได้ดี
อยู่หน้า 3D บ่มีอันนี้ยังบ่ปลูก
ลองเบิ่ง
อ้ายมีแต่มะระขี้นกขึ้นเองตามธรรมชาติ
อันน้อยๆน้อยๆอ๋อขึ้นเองด้วย
มันเป็นยาเนาะเอาเคยคุย
เป็นยาเบาหวานยาเบาหวานค่ะ
อยู่ครับมะระขี้นกเขาเอามาแกงมาอย่างมันแต่มันขมมันจะขมเหมือนแต่ว่า
ค่ะ ก็ต้องลองเบิ่งบ่อ้าย
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ครับ
ค่ะ
ช่วงนาครับ มีนอกจากเรื่องที่เกินไว้นะครับคือ หลวงพ่อมันปลูก ทุเรียน
อ๋อแม่นค่ะ
อยู่ในป่าของสาธารณะของหมู่บ้านแล้วนี่นะครับก็มีช่วงของกิน หนาฝนก็เป็นของกินจากป่าคือกันครับก็คือเห็ดต่างๆนะครับ เห็ดนี่นอกจาก กินกันแล้วก็
ค่ะ
เอาไปขายได้ราคาดีช่วงนี้ครับหมอแพทย์ครับ
แม่นเลยค่ะ แพงปานใดก็ซื้อเอายังวะ
ครับ
ก่อนที่จะไปเบิ่งของกินในช่วงหน้าหมอแพทย์สิพาไปเบิ่งความสนุกจากช่องสาวอุ้มโคดาวาริเพิ่นสอนว่า
ครับ มาอีกแล้ว
สอนให้ลูกมีความอดทน มันสิอดทนแบบใดทุกคนต้องไปเบิ่งกันค่ะ
ครับ
จำเอาไว้นะลูก เวลาที่เรารู้สึกโกรธจงคิดก่อนพูด
ถ้าเขาอายุน้อยกว่าเราล่ะครับ
จงนับ1 ถึง 10แล้วค่อยพูด
แล้วถ้าเขาเป็นคนที่อายุมากกว่าเราล่ะครับ
จงนับ1 ถึง 50แล้วค่อยพูด
แล้ว ถ้าเขาเป็นเมียเราล่ะครับ
จงนับไปเรื่อยๆ แล้วไม่ต้องพูด
คนเดิม
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาจิคีน
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมค่ะ
ช่วงนี้เรื่องที่เสนอในช่วงนี้หมอแพทย์เป็นตัวอย่างในหลากหลายแง่มุมพี่น้องครับทั้งเรื่องของใส่ประโยชน์จากป่าธรรมชาติป่าที่เป็นป่าชุมชน
อ่า ค่ะ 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 อืมค่ะ
เป็นการอนุรักษ์ป่าน้ำ เป็นการร่วมมือกันระหว่างพระสงฆ์กับไทบ้าน
ค่ะ
และอีกมุมหนึ่งกับเป็นเรื่องของ พระสงฆ์ เพิ่นกับมามีกิจกรรมดีๆให้กับชาวบ้านคือเพิ่นริเริ่มปลูกทุเรียน
อา ค่ะ นั่นแล้วล่ะ
โอ้ยขนาดเฮาเป็น
เป็นโยมว่าติ <laughs>
โยมแท้ๆเฮาเพชรยังบ่ได้แล้วเรียบร้อยยังบ่ได้กินอยู่ครับแต่ว่า
อ๋อ
พระอาจารย์คนนี้
ค่ะ
เพิ่นอนุรักษ์ป่า มีเห็ดป่าออกมาปลูกผลไม้อย่างอื่นแล้วก็ที่สำคัญเพิ่นปลูกทุเรียนฟ้าแล้งฟ้ามาแล้งพาโลกต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนออกมาให้ไทบ้านได้ซิมแล้วครับพี่น้องครับ พระอาจารย์ผู้นี้เพิ่นชื่อพระครูประพัฒน์ธรรมนิวิทย์นะครับหรือว่าพระอาจารย์บานเย็นประภัสโร
ค่ะ
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดอภิธรรมวนารามหรือวัดป่าผู้กระแตครับ
ค่ะ
อยู่บ้านขีตุนตำบลสำโรงอำเภอนาเชือกมหาสารคาม
อืม
เพิ่นร่วมกับไทบ้านอนุรักษ์ป่าสาธารณะ บ่หน่อยได้ครับ700ไร่ครับให้เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติ
ปาด ค่ะ
ทั้งเห็ดป่าสมุนไพรและกษัตริย์ป่านานาชนิดแต่ว่าที่สำคัญนี่แหละครับที่เพิ่นประคบประหงมอยู่นี่แหละครับ เพิ่นแบ่งพื้นที่หม่องหนึ่งประมาณ20ไร่หมอแพทย์ปลูกบักพร้าว
อ๋อ ค่ะ
ปลูกเงาะมั่งคุดฝรั่งและสำคัญคือทุเรียนครับ
อืม
หลวงพ่อเพิ่นทดลองปลูกมาหลายปี กาสงสัยก็คืออ้ายนี่แหละปลูกไปก็ตาย
<chuckles>
ก็เปลี่ยนวิธีปรับปรุงทดลองมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายพบว่า ดินแดงๆ
อ๋อ
ของป่าผู้กระแตนี่เหมาะสมที่สุดที่สิปลูกทุเรียน
ค่ะ
แล้วอยู่รอดใบเขียวสดนี่เห็นบ่ครับเพิ่นยินดีนำเสนอเลยครับเนี่ย
อันนี้คืองามเนาะ ค่ะ
โอ้บ่ธรรมดานะครับพระอาจารย์ปลูกทุเรียนครับ ปีนี้ทุเรียน10ต้น ออกลูกออกผลประมาณ40ลูก อาจจะเก็บเพิ่นบอกว่าคาดว่าสิเก็บได้ประมาณเดือนสิงหา
ค่ะ
มันอาจจะออกเลทจักหน่อยเนาะของเพิ่นเนาะ
อาออกซ่าจักหน่อย
หลวงพ่อเพิ่นบอกว่าสิให้ญาติโยมเนี่ย มาเฮ็ดบุญ มาลองซิมก่อน
อาบูชาเอาจั่งซั้นบ่เอาบูชา
พูด <laughs> มันต้องมีคนบูชาเพิ่นอยู่แล้วครับบ่กินฟรีอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
บริจาคให้วัดให้ว่าไป
ค่ะ
ผู้ใดอยากกินผลไม้อื่นในสวนก็มาเก็บได้ฟรีแต่ว่าทุเรียนนี่ต้อง
บูชาเอา <laughs>
สำคัญ เพิ่นบ่ธรรมดาเลยครับเนี่ยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะลดค่าไฟ
ค่ะ
สร้างระบบน้ำหมุนเวียนใส่ทั้งปี พระอาจารย์เพิ่น บอกว่าสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยอยากให้เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ให้กับชาวบ้านได้เห็นว่า ถ้าใจสู้มาแพ้ครับ ดินแล้งกับปลูกทุเรียนได้
แม่นค่ะ
โอ้ผมชื่นชมแล้วก็ยอมรับ
ค่ะ
ในความ อุตสาหะในความบ่ยอมแพ้ของพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์บานเย็นครับ
ค่ะ
โอ้ถ้าอยู่มีโอกาสผมไปทางหน้าเชือก ผมจะแวะไปกราบพระอาจารย์นะครับ
เยี่ยม แล้วก็ไปเบิ่งสวนทุเรียนพร้อมไปเบิ่งงานอ้าย
ไปเบิ้งสวนทุเรียนพระอาจารย์ครับ
<laughs>
ว่าพระอาจารย์ปลูกแบบไหนนะครับ
จังได้ผลดี
จังได้ผลนี่แหละ เอาเป็นโยมแต่เอายังปลูกบ่สู่เพิ่นนะครับ
อ่า
นี่ มีเมียมุมเพราะว่า
ค่ะ
ป่าชุมชนป่าสาธารณะเพิ่นแบ่งการใช้ประโยชน์
ค่ะ
อันนี้แค่20 ไร่นะครับจาก700 ไร่นี่ที่เหลือก็เป็นป่าคือเก่า
อ่า ค่ะ
หาเห็ดหาหยังไปแต่มองนี่เอามาปลูกไม้ผล
ค่ะ อ่า
นะครับพี่น้องเบิ่งได้ว่าอยู่แถวแถวบ้านพี่น้องมีพื้นที่แบบนี้บ่
เอามาใส่ประโยชน์เนาะไอ้เนาะ
ลองเฮ็ดเบิ่งเอาไปใช้ประโยชน์ครับครับ
หมอแพทย์กันยังสิพาอยู่เรื่องอาหาร
ครับ
แต่บอกว่าเห็ดไอ้
ครับ
ฤดูฝนไผสิบ่กินเห็ด
ครับ
ฝนออกคนก็อยากกินเห็ดเนาะแต่บ่แม่นแต่อีสานได้พากันกินเห็ดไปที่อุทัยธานี
ครับ กินทุกประเทศทุกจังหวัดแหละ
อ๋อทั่วจังหวัดเลยทั่วประเทศเฮานี่ค่ะนี่บอกว่าเห็ดเพาะก็ออกเห็ดโคนก็ออกโอ้ยพี่น้องพากันไปเก็บเห็ดสร้างรายได้กันมากมายเลยค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นี่บรรยากาศตลาดเช้า
อืม
อยู่จังหวัดอุทัยธานีไอโอ้ก็ต้องบอกว่าบ่แม่นมีแต่เห็ดเด้มีของพื้นบ้านหลายอย่าง
ครับ ครับ
อยู่ที่เขาเรียกว่าประชาชนเนี่ยเก็บเอามาขายนะคะที่สำคัญคือเห็ดป่าหลากชนิด เห็นบ่
ครับ
มีทั้งแบบสดๆแบบบ่ทันล้างเลย แล้วก็แบบล้างแล้วพร้อมเอาไปต้มไปแกง
ครับ
บ่พอนั้นเด้ค่ะมันหลายเนาะเอาไปดองก็มีเห็ดดองเพิ่นก็ได้รับความนิยมบ่น้อย
ดองก็เป็นการไอ้ ถนอมอาหารไว้
แม่นค่ะอ้ายฮู้บ่ว่า
แต่ว่าที่ความสาบมันสิความอร่อยมันจะลดลงความผสด
มันก็สิ บ่สด อ้ายฮู้บ่ว่าเห็ดโคนเนี่ยเพิ่นขายอยู่จักบาท
ครับแพง
600 บาทต่อกิโลกรัม
ครับมันกินแล้วมันแซ่บครับ
มันแซ่บนะคะอ้ายฮู้บ่ว่า600ก็ขายบ่พอว่าหั่นเถาะ
บ่พ่อขายบ่พ่อขาย
บ่พอขายคือเก่าเพราะว่ามัน
เห็ดพวกนี้เป็นเห็ดป่าหมอแพทย์จำนวนมันก็บ่หลาย
ค่ะ ค่ะ
มันบ่คือเห็ดเฮาไปเพาะอยู่ในฟาร์ม
ได้ราคา
เห็ดอยู่ในป่าเนี่ยมันจำนวนมันบ่ชัดเจนบางมื้อได้น้อยบางมื้อได้มาก
ค่ะ โชคดีก็ซื้อเลยจังซี่นะคะ
นะครับ และผม คิดว่าเห็ดป่าในธรรมชาติเนี่ยเขากินแล้วมันรสชาติมันดีกว่า
อร่อยสดใหม่
ดีกว่าเห็ดในเพาะเลี้ยงในฟาร์ม
นั่นล่ะค่ะ
ครับ
นอกจากเห็ดโคนวังหันเห็ดเพาะกับบ่แพ้ไผเด้อค่ะเขามีเห็ดเพาะที่พื้นที่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังเป็นลักษณะคล้ายๆหนังไหมไอ้นี่เห็นบ่มันสิเป็นสีน้ำตาลจักหน่อยผิวเรียบๆเนื้อแน่นๆรสชาติเข้มๆ
ครับ ครับ ก็มันก็เอาเรียกกันปัด
กะเห็ดเพาะนั่นล่ะเนาะ
กัน ก็คล้ายๆกับอันขนุนหนังขนุนฝ่ายนั่นแหละครับเพราะถ้าผิวมันมีความหนืดความเหนียวเจ้าไรก็เอิ้นเป็นเห็ดแผะหนังนะ
ค่ะ เขาเอิ้นหนัง อันนี้ก็ขายโลละ
ครับ
250 บาท
ครับ
หรือถุงน้อยๆเพิ่นก็แบ่งขายโลละ100
ครับ
ก็ไปต้มก็ได้แกงเห็ดหน่อไม้ดอง เห็ดหนึ่งสมุนไพรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า อาชีพเก็บเห็ดเป็นอาชีพเสริมที่ได้รับที่นิยมมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
นี่ละ
จะต้องเป็นโอกาสที่ว่าถ้าช่วงหมดฝนเนี่ยมันบ่มีของกินแบบนี้แหละนะครับปีนึงก็ต้องรอดผู้ใดอยากกินเห็ดก็ช่วงนี้แหละ
มันก็เบิดแล้ว <laughs> ต้องฟ้าว ค่ะ
เอาช่วงนาครับช่วงนาอยู่ดีมีแห้งหมอแพทย์มีเรื่องของโรคเก่า
ค่ะ โรคเก่า ถึงอาการเป็นจังใดสิกินสิอยู่จังใดอันใดให้กินอันใดบ่อยากให้กินหลาย
มาฝาก ก็มีหมู่มีฝูงที่เป็นโรคนี้โอ้ก็สงสารเพราะว่ามันใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ ค่ะ
ลำบาก
บางมือปวดก็ปวดปวด
ครับ แม่นครับ
เดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮมมาเด้อมาตุ้มโฮ
AIS 3BB Fiber 3
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมมื้อนี้ครับช่วงอยู่ดีมีแห้งนี่พี่น้องครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาหมอแพทย์เอาเรื่องมีประโยชน์มาแนะนำต่างๆนานา
ค่ะ
มีคน ชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่าพูดไปแล้วมันไปใช้ได้จริง
ค่ะ
จังตัวอย่างที่พี่น้องเห็นต่อไปนี้ครับ มี คุณยายหรือคุณป้าก็สร้างแหละครับ
ค่ะ
หรือเป็นคุณยายวันหน้าครับ เพิ่นได้ยินหมอแพทย์ตอนนั้นในให้มา
ออก
สอนเรื่องเนี่ย
สอนไอออกกำลังกายหัวเข่า
เรื่องเขาครับเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดตามครับแล้วก็ส่งคลิปมาให้เฮาเบิ่งนำเนี่ย
ค่ะ โอ้มันชื่นใจอีหลีได้นี่
เนี่ย
5 6 7 8สวัสดีค่ะ
โอเค
นี่คุณแม่วันนานะคะ ลูกสาวพามาเที่ยว ออกกำลังกายต้องออกแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค
ที่ตุ่มโฮงเป็นคนสอนนะคะ ตุ่มโฮงอ่ะ
คุณแม่วันหน้านะครับลูกสาวเพิ่นพาไปเที่ยวแล้วก็เพิ่นก็ออกกำลังกายแสดงว่าเข้าเพิ่นดี
โอ้ แม่นค่ะจังไปเที่ยวได้
แล้วไปเที่ยวได้แล้วก็เฮ็ดแบบนี้ได้นับถึง10เป็นท่าต่างๆ
อ่า ดี ถูกต้อง
เพราะเอาเรื่องนี้ไม่เบิ่งกติเข้าเป็นเรื่องที่ถามหมอแพทย์นำพอโรคเก่า
ค่ะ ปวดเรื่องปวดคือกัน
ถ้าผู้ใดเป็นเก้าที่เฮ็ดแบบนี้ลำบากแล้วแม่นบ่
เห็นบ่ไหว ย่างกับว่าได้อยู่ไอ
ครับเก้ามันเกิดจากอย่างหมอแพทย์
เก่ามันเกิดจาก สิ่งที่เรียกว่ายูริกอยู่ในเลือดมันตกผลึกกันแล้วมันไปกองอยู่ข้อต่างๆอย่างเช่นถ้าเป็นส่วนมากโรคเกาต์มันสิปวดอยู่หม่องทั้งไตเขาเรียกว่าอยู่โป้ตีนนะแม่ไอ้
อ๋อ
นิ้วโป้งเท้า
นิ้วโป้ง
ที่คนมักปวดกันอยู่ทั้งนิ้วโป้งเท้าหรือบางคนอยู่ข้อเท้า
ครับ
เลยขึ้นมาแน่บางคนอยู่หัวเข่า
แต่เข่านี่ได้เห็นเยอะเข่า
ค่ะมันก็จะอยู่ทั้งลางแน่
อืม
มักจะเป็นคางเดียว
อืม
คอใหญ่ๆแต่ว่ามันจะมีอีกโรคหนึ่งไอ้
อ่า
รูมาตอย
นั่นแหละกำลังสิถามอยู่ว่ามันต่างกันจังไดกับเก๊ากับโรมาตอยด์
ไอ้สังเกตเด้อคนเป็นรูมาตอยสิมักสิเป็นผู้หญิงอายุมากจักหน่อย
ครับ แต่คุณแม่พี่เคยเป็น
เน้นคอน้อยๆได้ป่ะนี่
นี่มือนิ้วมือนี่
อยู่มือแน่อยู่นิ้วคอแน่แล้วก็ข้อมือจังซี่นะคะ
นี่ โอ้เป็นตาสงสารเพิ่นตอนเพิ่นเป็นนี่
แม่นค่ะแล้วก็อาการก็คือมันจะปวดสองข้างพร้อมๆกัน
หน้าหนาวนี่ปวดครับเจ็บครับ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือยามมื้อเช้ามันสิเป็นคอติดๆมันสิติดแข็งยามมื้อเช้านี่คือลักษณะแตกต่างของรูมาตอยกับเกา
อืม อืม ของโรมาตอย อ่า
นี่แหละประมาณนี้เนาะ
แต่ว่าก็ปวดก็เจ็บตามคอคือกันครับ
เจ็บปวดคือกันนี่คือการคออักเสบคือกันแต่คนละมองคนละโรค
แต่ว่าก็เก๊ามันหายบ่เอา
หายค่ะ
รักษาหายได้ติ
หายได้แต่ว่ายังบอกแล้วแต่บุคคล แล้วแต่สาเหตุแล้วแต่ความรุนแรง
เอ้า
มียารักษา
มียารักษา
ถูกต้องค่ะ
แล้วอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี่มันเกี่ยวกับหยังกับเก๊าเนี่ยครับเอา
มันเป็นจังไดแม่นบ่ค่ะ มีคนถามหลายหลายว่าไอ้เป็นโรคเกาต์นี่บ่ให้กินหยังแน่
ครับ ครับ
อะไรว่าเดี๋ยวหมอแพทย์สีเลี้ยงว่าอันใดกินแล้วมันเพิ่มยูริกในเลือดสูงสุด
ครับ
อาจจะมีบ่เบิดเด้อมันหลายหลายอันแรกเลยเห็นปลาดุกบาย
ครับ ปลาดุก
ปลาดุกนี่มันเป็นอาหารที่บ้านเฮามักบอกว่ากินปลาดุกแล้วมักขึ้น จริงๆปลาดุกก็เป็นปลาหนึ่งที่ เฮ็ดให้ยูริกในเลือดสูงได้ในบางคน แต่ว่าบ่แม่นทุกคนขึ้นเด้อค่ะ
อ๋อ เป็นความรู้ไหมไอ้นึกว่าบกเกียวไอ้นึกว่าปลาเนี่ยบกเกียว
บางคน ปลาบ่แม่นทุกอัน
ครับ
ปลาดุก
ปลาดุกอ๋อเป็นปลาดุกปลาทะเลอันนี้ที่ปลาหมึกนี่
ปลาทะเล ปลาทู อันนี้อันที่สองคืออาหารทะเลแมน
อ่า อ่า
หอยกุ้งหมึกสูงได้ในบางคนนะคะอันที่สามอีกไอ้คือเพิ่งตับเครื่องในสมองจังสิแหม
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ของพวกนั้นน่ะหลายมีอีกอันหนึ่ง
เครื่องในทุกอย่างทุกสัตว์
ค่ะแมน เครื่องในทุกสัตว์
เครื่องในหมูเครื่องในไก่เครื่องในหยังบ่ควร
แมนค่ะ เพราะว่ามันแบ่งโตสูงเซลล์อ่อนๆนะแม่ค่ะมันจะมีสูงแล้วก็อีกอันหนึ่ง
มันสูง ครับ อืม
อันไอ้บอกว่าเบียร์ได้บ่เบียร์
เบียร์อ่ะเบียร์ได้
แอลกอฮอล์ค่ะหรือเบียร์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมักกินเบียร์แล้วขึ้นไอ้ไปหาหมอดีดีเพราะว่ามันมียีสต์เบียร์นี่เป็นแอลกอฮอล์ก็จริงแอลกอฮอล์เนี่ยเฮ็ดให้เก๊าขึ้นไผกะฮู้
อ่า อ่า ครับ
แต่เบียร์เนี่ยมันสองเด้ง
ครับ
คือมันเป็นแอลกอฮอล์เฮ็ดให้เก๊าขึ้นไม่พอมันมียีสต์
แปลว่ากินเบียร์คือไรก็กินเหล้า
ถูกต้อง
เพราะเหล้ามันบ่มียีสต์มันเป็นแอลกอฮอล์
กับบ่อยากน้ำบ่อยากน้ำเดี๋ยวเขาสิว่าอ่ะข้าสันไปกินเหล้าแทนเบียร์
บ่แม่นมันก็บ่ได้มันก็
<laughs> บ่ได้จักคู
สักอย่างทั้งคู่บ่ได้เอามันมีคือมีไอ้ไข่พะโล้นำ
ค่ะ น้ำซุปก่อนขอแถมก่อนอันที่ว่ามันมี
ครับ
บางคนบ่ได้กินเนื้อเลยไอ้ฮู้บ่ว่าการซดน้ำซุปเนี่ยซุปเปอร์
ครับ อืม
ความเข้มข้นของเนื้อสัตว์ที่มันไปลอยอยู่ในหีหลายๆคนบอกบ่ได้กินแบบหมอเว้าเลยซดน้ำซุปก็เป็นได้ค่ะ
อ๋ออ๋อ น้ำซุปเป็นน้ำซุป ครับ
ไอ้ถามว่าอันแนวกินได้บางอันบางหันนี่กินบ่ค่อยได้ปานใด
อ่ากินได้ อืมครับ
อันแนวกินได้นี่ไข่
ไข่อ้าวไข่ได้
ได้เพราะว่าไข่นี่บ่เพิ่มยูริกในเลือดอันนี้กินได้เลยจากไข่แดงไข่บ่แดงได้เบิดคันผัก
ครับ ครับ อ่า
คันผักก็สิเป็นผักที่บ่เขียวแห้งค่ะ
ครับ
บักแตงกวาแน่
ครับ
ผักบุ้งแน่คะน้าแน่ เห็ดแหน่จังซี่ค่ะและสุดท้ายนมกินได้บ่มีคนสงสัย
นมได้บ่ครับ
ถ้าบ่แพ้นมงัวกินนมงัวได้
ครับ
และถ้าจะกินให้ดีต้องกินสูตร low fat หรือบ่มีไขมันค่ะ เพราะว่าอาหารไขมันสูงเฮ็ดให้ยูริกในเลือดสูงได้
เอาละครับผู้ใดเป็นเก้าก็คงสิคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้แล้วแต่ว่าถ้าผู้ใดที่เริ่มเป็นเรื่องก็ต้องระวังไว้
ค่ะ ลองระวังเบิ่ง
ให้คุณหมอเพิ่นแนะนำ
สังเกตตัวเองพร้อมว่ากินอันใดแล้วขืนกะหลีกเลี่ยงค่ะ
ครับ ครับเอาละครับมื้อนี้ถือว่าครบถ้วนนะครับเรื่องอยู่ดีมีแฮงมีงานที่ชวนพี่น้องไปในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับงานแรกเป็นเทศกาลที่ชื่อว่า
ค่ะ นะ
Fête de la Musique นะครับ
โอ้ค่ะ
ซึ่งกับ music กันแหละมีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศสมาสู่งานที่เรียกว่า Bangkok World Music Day
ค่ะ
2025 นะครับเทศกาลดนตรีกรุงเทพ 68 เอาบรรยากาศของฝรั่งเศสมาไว้ใจกลางกรุงนะครับมีศิลปินไทยฝรั่งเศสศิลปินนานาชาติ
ค่ะ
มาเสนอความหลากหลายทางดนตรีกับวัฒนธรรมนะครับงานจัดขึ้นเสาร์ที่ 14 มิถุนายนอยู่วันแบงคอกและก็สมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพครับ
ไปงานต่อไปเลยดีกว่าหมอแพทย์จะมี
ครับ
Ride with Pride ปั่นสบายหัวใจหลากสีเห็นว่าเนี่ยนะเป็นงาน
ครับ
Bike Rally นะคะเป็นการปั่นจักรยานนี่ค่ะอยู่เซ็นทาราไลฟ์ชะอำบีชรีสอร์ทหัวหินอยู่เพชรบุรีนี่เตรียมตัวเลยเด้อไอ้วิกิติขั้นไอสิไปเด้อ13
ครับ ครับ ครับ
ถึง 14 มิถุนายนนี้
ครับ
ช่วงกลางเดือนมิถุนายนช่วงต้นฤดูฝนใหม่ๆยังบ่ทันฮ้อนไปปั่นจักรยานกัน
ครับ ครับ ครับมาคลิปที่พี่น้องส่งมาแล้ว
ค่ะ
มื้อนี้เป็นคิวของคุณอัครมณีดีบัวผ้านะครับ
ค่ะ
ร้องเพลงตุ้มโฮมมาจากชลบุรีครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
ครับเดี๋ยวรอรับเสือนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณแล้วก็เพิ่นอาจจะบ่สบายอยู่โรงพยาบาลเพิ่นยังเบิ่งรายการเฮาแล้วก็ส่งมาร่วมสนุกนะครับต้องขอบคุณนะครับมื้อนี้เบิดเวลาครับพี่น้องขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมตุ้มโฮมทุกมือครับ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เฮาสองคนต้องลาไปก่อนพบกันมื้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเฮามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน